สวัสดีค่ะ มาพบกับทางช่อง FK SKY WORLD อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ ตัว Gemilai นะคะ ตัวใหม่เป็น CRM 3200C นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเครื่องมีลักษณะยังไง หน้าตาเป็นยังไงนะคะแล้วตอนนี้นะคะ แบมก็ได้ติดตั้งเครื่องแล้วนะคะ มาดูโฉมกันก่อนของ Gemilai นะคะ CRM 3200C นะคะ โอ้รูปสวยงามนะคะ ลักษณะโอ้โห นี่ค่ะ นี่ สวยไหมคะ เดี๋ยวเดินค่อยๆเดินหมุนให้ดูนะคะ เครื่องก็จะเป็นตัวใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่ชอบคือมันยกสูงนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถใส่นะคะ ต่อกับสายน้ำทิ้งลงไปได้เลย ที่ให้นะคะแถมมาในเครื่องนี้นะคะ ที่ทางร้านจัดมาให้คือมีน้ำยานะคะ น้ำยาล้างหัวนะคะ หัวกรุ๊ปนะคะ แล้วก็มีแป้งมีแปรงขัดมาให้ด้วยนะคะ มีตัวแทมค่ะ แทมจะเป็นตัวแทมพลาสติกนะคะ แล้วก็อันนี้ตัวเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนตรงก้าน steam นมตรงนี้เลย แล้วก็นี่ค่ะเป็นสายนะคะ สายสำหรับน้ำทิ้ง แล้วก็มีตัวล็อกนะคะ สายน้ำทิ้งมาให้ แล้วก็มีนะคะบาสเกต1ช็อตกับ2ช็อตนะคะ จะอยู่ในนี้เลย ซึ่งแบบว่าตัวบาสเกตนะคะ ตัวนี้เป็นหนักนะคะ แล้วก็คุณภาพดี ดีเลยค่ะตัวนี้ จะมีตัวนะคะ ตัวเกจนะคะ วัดแรงดันนะคะ แล้วก็นี้ค่ะเป็นที่เปิดตัวน้ำร้อนนะคะ ก้านน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวนะคะ หัวกรุ๊ป ซึ่งบอกตรงๆเลยว่าสวยงามมากเลยนะคะ ดูดีไซน์นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นตัว steam นมนะคะ ปิดเปิดได้เลยตัวนี้นะคะ อันนี้คือจะเป็นด้านหลัง ด้านหลังคือสวยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ จะเป็นกระจกสะท้อนเงาๆนะคะ โชว์ได้เลย แล้วก็น้ำจะอยู่ตรงนี้ แบมใส่ไว้อยู่ ตรงนี้เป็นแท้งน้ำที่ 1.5 ลิตรเลยนะคะ แต่ว่าใส่แล้วเราก็ต้องเวลาชงนะคะ ต้องคอยดูดีๆนะคะ อย่าให้น้ำมันหมดเนาะอันนี้นะคะก็เป็นถาดน้ำทิ้ง ถาดรองน้ำทิ้งนะคะ ที่บอกว่าเมื่อกี้นะคะ เจาะสายนะคะลงไปได้ เขาจะมีเนี่ยค่ะยางซิลิโคนให้เรานะคะ ชงก็จะเป็นทรงสูงเห็นไหมคะ เหมาะมากเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเปิดเครื่องทำการเปิดเครื่องนะคะ ก็จะมีนะคะสวิตช์อยู่ตรงนี้ โอเคโอ้มีไฟด้วยนะคะ จัดว่าสวย จัดว่าสวยเลยนะคะ แล้วก็ปุ่มปิดเปิดพอเราเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เปิดตัวนี้เป็นการเปิดเครื่อง แล้วก็รอเครื่องเขานะคะทำงานนะคะ วอร์มแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวฟังเสียงนะคะ นี่คือเครื่องกำลังวอร์มอยู่นะคะ เวลาเครื่องเขาพร้อมใช้งานแล้วนะคะ ไฟนะคะ จะหยุดนิ่งนะคะ จะไม่กระพริบเหมือนเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวแบมไปสกัดกาแฟ สกัดกาแฟแล้วก็มาชงให้ ดูนะคะ มาคุยกันเรื่องการตั้งค่าก่อนดีกว่า CRM นะคะ 3200C ตั้งค่านะคะช็อตต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนที่แบบทุกท่านรู้นะคะ ว่าอันนี้คือ1ช็อต อันนี้คือ2ช็อตนะคะ อันนี้คือกดน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อน แล้วปุ่มตัวนี้นะคะ คือปุ่มที่กดนะคะ แบบว่าเหมือนเราจะทำ กดเองอะค่ะ กดชงเองนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้คือ steam นม steam นมแรงนะคะ แบมลอง steam แล้ว steam นมสวยมากนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราตั้งค่านะคะ การชงให้เป็นอัตโนมัตินะคะ เราแค่กดตัวนี้นะคะ1ช็อตก็กดเวลานะคะ ค้างไว้เลย กี่วินาทีนะคะ ให้เราจับดูนะคะช็อตของแต่ละช็อต แล้วก็ตัวนี้ก็ตั้งค่าเหมือนกันนะคะ กดค้างไว้ตามวินาทีเลยนะคะ ส่วนมากที่ตั้งไว้ก็ประมาณ 25 วินะคะ ถึง 28 วินาทีแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ของแต่ละท่านอีกทีนึง ตรงนี้น้ำร้อนก็ตั้งค่าได้เหมือนกันค่ะ แล้วเดี๋ยวแบมไป สกัดกาแฟแล้วก็มาชงให้ดูนะคะ เราก็จะไปสกัดกาแฟกันก่อนนะคะ ก็กดนะคะมาที่ เป็น2ช็อตนะคะ เครื่องนี้เป็นเครื่อง on demand นะคะ ก็อันนี้นะคะ ก็เหมือนที่บอกไว้นะคะ ก็ปิดมาแล้วก็เดี๋ยวแบมแบมแก้วแป๊บนึงค่ะ อันนี้แบมก็ตั้งไว้แล้วนะคะ แบมกดเลย ฟึบนะคะที่2ช็อตไปดูสายกาแฟกันค่ะ ไหนเป็นยังไง นี่นะคะ สายกาแฟนะคะ สกัดที่ดีจะเป็นสายเล็กๆนะคะ ค่อยๆไหลออกมา แล้วก็ตัวนี้คือแบมตั้งค่าเวลาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าพอถึงนะคะที่2ออนนะคะ หรือ2ช็อตเมื่อไหร่นะคะ เครื่องก็จะหยุดทำงานเองนะคะ อัตโนมัติเลย แต่ด้านข้างนะคะจะเป็นรุ่น 3605 ประมาณนี้นะคะ ถ้าแบมจำไม่ผิดเนาะ เดี๋ยวแบมจะพิมพ์ให้อีกทีหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ เครื่องหยุดทำงานแล้วอ๋อ แล้วก็มาดูนะคะ ดูกาแฟของเรากัน นี่นะคะ เครม่าคือสวยนะคะ นี่เลยค่ะ นี้ท่านไหนดูไว้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ สกัดกาแฟออกมาสวยมาก แล้วก็ในราคานะคะ ย่อมเยานะคะ ตอนนี้แบมซื้อมานะคะ จากใน Shopee นะคะ จากใน Shopee ซื้อ 3 เดือน 3 เลย เพิ่งได้มานะคะ ของถึงวันนี้แกะกล่องรีวิวให้เลยนะคะ ก็ตัวนี้ซื้อมาอยู่ที่ 19,900 บาทเนาะ 19,900 บาท แล้วก็มีค่าจัดส่งอีกนะคะ ก็รวมแล้วจ่ายอยู่ประมาณ 20,000 นิดๆแต่ว่าไม่ผิดหวังค่ะ สวยมาก เดี๋ยวยังไงจะแปะลิงก์ร้านไว้ให้นะคะ เผื่อท่านไหนสนใจ สวยมากเลยนะคะ นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวตัวนี้นะคะ ข้อดีคือเวลาเรากดใช่ไหมคะ น้ำเขาจะไหลออกมาแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็จะหยุดนะคะ แล้วก็เขาจะดันออกมา นี่อย่างนี้เลยค่ะ โอเค ระบบการ steam นะคะ steam นมแรงอยู่นะคะ ใช้ได้เลยค่ะ ข้างบนนี้นะคะ ก็วางแก้วได้นะคะ warm แก้วได้เลย ตัวนี้นะคะ เผื่อท่านไหนสนใจก็ ดูรีวิวของแบมเสร็จแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามทางช่อง FK SKY WORLD ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ